สวัสดีครับผมอยู่กับผมเช่นเดิมนะครับทำไร่ไม่รู้จนกับ เด็กบ้านนอกนะครับ อันนี้จะพามาดูข้าวโพดอายุประมาณ60 วันนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าดอกออกหมดแล้วนะครับ เสมอกันดีนะครับ จุดนี้ถ้าจะเห็นถ้าติดตามผมตั้งแต่แรก ๆ ก็จะเห็นว่าชุดนี้ ที่แรกก็หญ้าขึ้นรกเต็มไปหมด แล้วก็ ต้นก็แคะแกนจ่อยไม่โตนะครับ เราก็ทำการแก้ไขไปแล้ว โดยการฉีดพ่นทางใบแล้วก็ให้ปุ๋ยทางสายน้ำหยดนะครับ วิธีการให้ปุ๋ยก็ได้ลงให้ดูแล้วนะครับ ถ้าเกิดใครได้ดูคลิปแรกๆก็จะ เห็นอยู่นะครับ ตอนนี้ก็วิธีดูแลตอนนี้ก็คือให้น้ำอย่างเดียวผมให้น้ำแล้วก็ ผสมปุ๋ยเป็นกับสายน้ำหยดไปเงี้ยเวลาเราให้น้ำทีเราก็ผสมปุ๋ยไปทีหนึ่ง วิธีการให้น้ำทางสายน้ำหยดไปดูได้นะครับ ในคลิปเก่าๆผมนะ ก็จะอธิบายไว้อย่างละเอียดนะผมส่วนปุ๋ยที่ให้ก็จะเป็นยูเรีย 4600 นะครับ แล้วก็ ก่อนหน้านี้ก็ฉีดพ่นทางใบไปเป็น 0060 นะครับ เดี๋ยวพามาดู ข้าวโพด ว่าตอนนี้ไปถึงไหนแล้วนะครับ จะสังเกตได้ว่านี่เห็นไหมฮะ ข้าวโพดเวลามันออกดอกเสร็จปั๊บสัก2วัน3วันนะดอกก็จะเริ่มบานนะครับ แล้วก็จะเริ่มมี ข้าวโพดก็จะเริ่มมีฝักออกมานะครับ ฝักแล้วก็ตัวนี้จะเป็น ละอองเกสรตัวข้างบนนู่นละอองเกสรครับจะร่วงมาใส่ ไหมข้าวโพดตัวนี้นะครับ1ไหมเท่ากับ1เม็ดนะครับ มันก็จะผสมเกสรเสร็จแล้วก็จะกลายเป็นเม็ดนะครับพอเราผสมเกสรเสร็จปั๊บสังเกตได้เห็นไหมฮะก็จะเริ่มเหี่ยวแห้งละนี่คือผสมเกสรแล้วนะครับ แล้วก็ ช่วงนี้อย่าเพิ่งฉีดปุ๋ยฉีดยาอะไรนะครับ ก็พยายามเว้นไว้สัก7วันแล้วค่อยฉีดก็ได้ครับให้มันผสมเสร็จก่อนนะครับ แต่บางฝักบางต้นมันก็อาจจะยัง ไม่เท่ากันนะครับ แต่ในระยะนี้ประมาณสัก หลังจากที่ออกดอกเว้นไว้สัก10วันมันก็จะเริ่ม ผสมเกสรเริ่มอะไรเสร็จแล้วหลังจากนี้เราจะฉีดอะไรก็ได้นะครับ อาจจะเป็นฉีดบำรุง 0060 หรืออาจจะเป็น 13 0 46 ก็ได้นะครับ อันนี้คือฝักต้นอาจจะมี2ฝักตัวนี้ ก็เดี๋ยวพาดูข้างในนะครับ เห็นไหมครับ ต้นไหนถ้าแข็งแรงสมบูรณ์ดีสังเกตได้นะครับถ้าต้นไหนสมบูรณ์ต้นมันจะแบนนะครับ ก่อนที่มันจะออกฝัก มันจะแบนอย่างนี้เลยพอเวลามันออกฝักเสร็จปั๊บเดี๋ยวมันจะกลมนะครับ เนี่ยถ้าต้นไหนแข็งแรงสมบูรณ์ให้ดูที่ใบล่างนะครับ ใบล่างจะยังเขียวสดอยู่นะครับ นี่คือต้นที่สมบูรณ์นะครับ ข้าวโพดถ้าสังเกตได้จากใบล่างครับผมถ้าใบล่างเขียวสดสมบูรณ์ นั่นคือต้นที่สมบูรณ์นะครับ หลังจากนี้อีกสัก ให้ผสมเกสรก่อนสัก10วันก็ประมาณสักอาทิตย์กว่าๆก็ได้ เราก็จะมาฉีดพ่นเป็นปุ๋ยเกต 0060 ไม่งั้นก็ 13 0 46 แล้วก็ให้ยูเรียทางสายไปอีกสักลูกหนึ่งก็ถือว่าจบนะ ที่เหลือก็เปิดน้ำรอรับซับแล้วครับ อันนี้หนอนมันน่าจะมากัดไหมนะให้ดู ร่องรอยอารยธรรมของหนอน ไม่มีผลนะผม แล้วมันก็จะเริ่มฝังตัวอันนี้จะเป็น พวก เพี้ยไฟลายแดงนะฮะ อันนี้น่าจะเป็นลายแดงนะผม มันก็จะมากวนไหมอย่างนี้แหละแต่ถ้าเกิดเป็นข้าวโพดแป้งไม่มีผลนะครับ ไม่ต้องไปตกใจกับมันนะยังไงมันก็ติดขอให้อย่าขาดน้ำพอละ แต่ถ้าเป็นข้าวโพดพวกข้าวโพดกินข้าวโพดหวานอย่างเงี้ย เขาก็จะมียาสูตรเย็นของเขาอยู่นะครับที่ฉีดฆ่าพวกเนี้ย มัน ก็ แต่ว่าข้าวโพดแป้งไม่มีผลครับ ปล่อยเลยครับ ให้ดูชัดๆนะครับนี่ตอนนี้ถ้าเกิดเราเดินลุยเรา หาอะไรปิดหน้าปิดตาดีๆหน่อยนะครับเพราะว่ามันคันนะครับ นี่พยายามจะไม่มุดมากนะฮะ ให้น้ำอย่าให้ขาดพอแล้วครับช่วงนี้แล้วก็ถ้าเกิดมีงบหน่อยก็ใส่ปุ๋ยทางสายไปเป็น ยูเรียก็ได้ ยูเรียก็จะเป็น 4600 ก็ได้หรือจะเป็น 2100 ก็ได้นะครับ แล้วแต่งบเลยครับ แต่ชุดนี้ผมทำแบบงบประหยัดนะครับ เพื่อที่ว่าอยากจะลองดูแบบทำ แบบเนี้ยแล้วเราจะได้เท่าไหร่นะฮะ เราเน้นทางใบเอาอะ หลายคนก็สงสัยว่าถ้าเกิดเราไม่ใส่ปุ๋ยทางดินเลย ได้หรือเปล่านะไม่ได้นะครับ ข้าวโพดมันต้องกินทางดินบ้างทางใบบ้างนะครับ ตอนนี้ราคาก็น่าจะอยู่ประมาณที่ 7-8 บาทได้เลยครับไร่ข้างๆเพิ่งเกี่ยวไป แล้วก็ไถกำลังจะปลูกใหม่ ความชื้น30กว่านะ อยู่ประมาณ7 บาทกว่านะ ให้ดูนะ ลองซูมเสมอกันดีนะ โอเคครับผมเดี๋ยวมาติดตามดูครับว่าชุดนี้เกี่ยวแล้วจะได้เท่าไหร่นะครับ ก็จะรู้ไปพร้อมๆกันนะครับแต่ผมกะว่าน่าจะไม่หลุดตัน5นะชุดนี้ ราคาก็ได้อยู่มันสัก7-8 บาทก็โอเคแล้วครับผ่านแล้ว ก็ลอยลำครับผมชุดนี้ ยังไงฝากกดติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นไปพร้อมๆกันว่าทำ ข้าวโพดในราคาที่ว่างบประหยัดเนี่ย จะได้เท่าไหร่นะครับ โอเคครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ สวัสดีครับ